ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวนอกสถานที่ ทำไมเรารู้ตาตุ๋ยขนาดนี้ เพราะตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ กี่โมง
เออ เจ็ดโมงแปดนาทีค่ะ
เจ็ดโมงแปดนาทีค่ะ ตอนนี้เรา
เฮ้ย มาแล้วรถมา
อยู่อุดรนะคะ เรากำลังจะไปไร่บัวแดงนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ไร่บัวแดง ทะเลบัวแดง เดี๋ยวเราจะชักภาพมาฝากว่า หน้าตาเป็นยังไง เป็นสถานที่เที่ยวที่ อุดร ใครมาอุดรต้องมา เดี๋ยวไปดูกัน มาถึงเราก็จะต้องใส่ชูชีพนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นกฎค่ะ บางทีการที่เราว่ายน้ำเป็น แต่บางทีมันก็ ด้วยเวลาเราตกใจมันก็จะอาจจะทำให้เรา ว่ายไม่เป็นได้ขึ้นมากระทันหัน นี่ นี่ทฤษฎีไหนก็ไม่รู้นะ
อะไรว่าจะไปกินส้มตำแทน ไม่รู้มีเวลาป่ะ รถกำลังดีเลยเนาะ
นี่ค่ะ เห็นบัวไหม เห็นบัวไหม
อร่อยเนาะ
เห็นบัวไหม
ตกใจ
นี่ค่ะ เรากำลัง
สวยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วแหละแม่
โอ้โห ดูพีนกำลังชมแม่นะคะ ยืนยอกันเข้าไปค่ะ คุณผู้ชม
เดี๋ยวผ้าลงทางใต้นะครับ จบเลย
ให้เห็นเต็มตัวได้ไหมลูก นี่แม่หนูว่าแม่สวยกับเด็กสิบเก้าอีกพูดจริง
นี่ดูหน้าคนที่ขี้ชมนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวัดคำชะโนดค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ที่เราจะเข้าไปไหว้ เราก็ไปซื้อพานอะไรให้เรียบร้อยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะจริงๆแล้ว
ใบสี
ใบสี โอเค มันก็จะมีหลายแบบให้เราเลือก ทางเดินไปก็จะเป็นป่า นี่เลย ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ คนเยอะมาก คือไม่สามารถพูดได้จริงๆ ต้องมาพากย์นะคะ <laughs> นี่ ก็จะมีหลายศาลาค่ะ แล้วก็จะมีคนแบบนำสวด มีคนนำสวด นี่ เห็นไหม คนเยอะมาก มีทั้งคนมาขอพร แล้วก็คนมาแก้บน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะคะ บ่อน้ำ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะเนาะ อืม บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นี่ ตรงนี้ก็จะมีคนโยนเหรียญโยนแบงค์ลงไปอะไรเงี้ย
น้ำตัวนี้นะคะ เราสามารถเอากลับบ้านไปได้ด้วย ต้องพกขวดมาเอง
ให้พกขวด ใช่ เอาขวดไป ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้ว เรากำลังจะกลับแล้วสภาพเป็นไงคะ สภาพพังมากเพราะว่าเรานอนทั้งทาง ทั้งทางจริงๆ ดูเพื่อน ดูเพื่อนมีแอบมีเหนียง
ไลฟ์เหรอ
ไม่ใช่ เราจะไปแล้วนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ บ๊ายบาย